มะแกวละแวกหรือที่รู้จักกันในนามทั่วไปคือมันแกววันนี้เราจะเอามาดองน้ำกระเทียมเก็บไว้กินเป็นผลไม้ที่หากินยากมากแล้วก็ชอบทานมากที่สุดเลยแถวบ้านไม่ค่อยมีขายเลยครับวันนี้ไปเจอที่ตลาดมาลูกก็ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ได้มาในราคาหัวละ10 บาทเราจะเอามาดองน้ำกระเทียมเก็บไว้กินนานๆเลยนะครับไม่รู้ว่ารสชาติจะออกมาเป็นยังไงบ้างจะรุ่งหรือจะร่วงมาเป็นกำลังใจให้กันหน่อยนะครับแต่ที่ทำมาทุกเมนูก็ทานได้แถมยังอร่อยอีกด้วยมาลุ้นกันนะครับว่าเมนูนี้จะผ่านหรือเปล่าเริ่มจากการปลอกเปลือกออกให้หมดเลยนะครับเราจะใช้เฉพาะเนื้อข้างในมาดองนะครับหลังจากนั้นเราก็นำไปล้างน้ำทำความสะอาดให้เรียบร้อยพอล้างทำความสะอาดเสร็จเรียบร้อยเราก็เอามาหั่นหรือบั้งเป็นชิ้นตามขนาดพอดีคำเลยนะครับหรือใครจะไม่หั่นก็ได้นะแต่ที่ทำนี้เราจะหั่นเป็นชิ้นขนาดพอดีคำจะได้ง่ายต่อการทานหลังจากที่หั่นเสร็จแล้วหน้าตาของมันก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับแอบชิมมาแล้วรสชาติของมันก็จะจืดๆไม่มีความหวานเลยสักนิดหรือว่าช่วงนี้อาจจะไม่ใช่ฤดูกาลของมันแกวเอ๊ะหรือว่ามันนานเกินไปความหวานของมันก็เลยหายไปหมดแล้วแต่ก็ช่างเถอะไม่ใช่ประเด็นของเราเพราะวันนี้เราต้องการแค่จะเอามาดองน้ำกระเทียมอยากจะรู้แค่ว่ารสชาติของมันจะออกมาเป็นยังไงจะทานได้หรือไม่หลังจากที่ยัดใส่เต็มกระปุกเรียบร้อยแล้วเราก็จะใช้น้ำกระเทียมตัวเดิมยี่ห้อเดิมของเราที่เคยใช้เลยนะครับเทใส่ลงไปให้เต็มกระปุกแบบนี้เลยนะครับหลังจากนั้นเราก็ปิดฝาให้สนิทอย่าให้มีอากาศเข้าหลังจากนั้นเราก็จะลงบันทึกประจำวันไว้ว่าเราทำวันที่เท่าไหร่เดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับว่ารสชาติจะออกมาเป็นยังไงบ้างอย่าลืมกดติดตามไว้นะครับเดี๋ยวเรามาลุ้นไปพร้อมๆกันว่ามันแกวดองน้ำกระเทียมของเราจะรุ่งหรือจะร่วงจะทานได้หรือโยนทิ้งเดี๋ยวอีก1สัปดาห์เรามาเปิดชิมไปพร้อมๆกันนะครับ